อย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยอย่าเพิ่งปล่อย ได้แล้วเห็นไหมได้แล้วเย้มาเด้อวันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้ขึ้นรถไฟสายสีชมพูจากสถานีแจ้งวัฒนะ เพื่อที่จะมาลงที่สถานีวงแหวนรามอินทราค่ะ วันนี้อยากจะพาอีหลามาเที่ยวที่ห้างแฟชั่นไอส์แลนด์ ข้างนอกก็ดูกว้างใหญ่ไพศาลแล้ว พอเข้าไปข้างในเท่านั้นแหละค่ะ สมชื่อแฟชั่นไอแลนด์จริงๆ เพราะว่ามีของขายเยอะแยะมากมายทั้งเสื้อผ้าเครื่องสำอาง ร้าน gift shop ต่างๆ ดูแล้วละลานตาไปหมดเลยค่ะ ไม่รู้จะดูร้านไหนก่อนหลังดีนะคะ ก็เดินชมเลือกดูไปเรื่อยๆค่ะ ทั้งเสื้อผ้าทั้งของกินนู่นนี่นั่นนะคะ ซื้อบ้างไม่ซื้อบ้างปะปนกันไปค่ะ ไปดูฝั่งทางด้านอาหารบ้างค่ะ ของกินก็เยอะแยะมากมายนะคะ มีทั้งชั้นล่างและชั้นบน ไม่ว่าจะเป็นขนมหวานอาหารคาวแม้แต่ร้านเครื่องดื่มต่างๆ ก็เยอะละลานตาไปหมดค่ะ อุ้ยขนมหวาน อยากทานอยู่นะคะ แต่ไม่แต่ทานหวานเยอะแล้วค่ะ ปลาโถ มีคำสิบอก ชิ้นละยี่สิบบาท เราเรียกไหม เนี่ย ข้าวต้มมัด น่ากินมากขนมใส่ไส้
อ่าอร่อยมากครับเนี่ย
อันนี้อันเนี้ย อันนี้อันนึงค่ะ
อ่าขนมไทยไทย
อันนี้อันนึง
ข้าวต้มมัด
อันนี้สอง
ขนมเทียน แต่นี่อันดับหนึ่งใส่ไส้อันดับหนึ่ง
อันนั้นคืออะไรคะขนมใส่ไส้เหรอ
ใส่ไส้ไงใส่ไส้กะทิสดอร่อยมากเนี่ย
กระไทกะทิ
เราเราจะเป็นกะทิสดที่มันจานใหญ่ๆเป็นแป้งเนี่ยอันดับหนึ่ง
เอาค่ะ เอาไปชิมค่ะ
อันนี้หนึ่งอันข้าวต้มมัดกี่มัด
เอาเอามัดหนึ่งค่ะทานคนเดียว
หนึ่งมัด จ้ะ
อ่ะอันนี้สองค่ะ
อ๋อโอเคอร่อยไม่ต้องกลัวนะเจ้าเราเป็นแชมป์ขนมไทย
ค่ะ โอ้ค่ะ น่าทานทุกอย่างเลยแต่ว่าทานไม่หวัดไม่ไหวกันเยอะมันค่ะ
อันนี้เป็นร้านขนมไทยอ่าภูพรรษาเก้าพี่น้องเราขายอยู่แฟชั่นไอแลนด์ยี่สิบแปดปีนะครับ
โอ้ค่ะ
เราเป็นอันดับหนึ่งในขนมเนี่ยถ้าใครที่เคยทานจะรู้เลยงั้นอยู่ที่นี่ไม่ได้ยี่สิบแปดปีนะ
โอ้ พี่น้องค่ะดู
เนี่ยดูเด็กขนมขนมเรา
เยอะแยะมากมาย
พวกนี้เราทำเองแล้วก็ไม่หวานมากแต่จะหอมกะทิสด
อืมค่ะ
ครับพวกนี้อร่อยมากครับ
ค่ะทุกอย่างสวยน่าทานมากเลยนะคะ
สวยที่อร่อยมาก
เดี๋ยวจะลองชิมดูค่ะน่าทานมากๆ
ครับสุดยอดเลยอ่ะ
เบบีไดฟูกุ นี่พี่น้องคะสตรอเบอรี่แบบ อ๋อตัวเลือกไม่ถูก น่าทานมาก ไม่รู้จะทานร้านไหนดีค่ะ เยอะแยะเต็มไปหมดเลย มีแต่ร้านน่าอร่อยอร่อย มีคนๆก่อนให้น้ำแข็งละลายก่อน
Moi, le matin, j'aime bien déjeuner. Je me régale. Les saucisses, les œufs, le café,
น้ำเก๊กฮวยสีสวย
le riz.
น่าทานมาก พี่น้องคะ ตำลาว อืมกินได้ก๋วยเตี๋ยวเบิ้ลเลยนะลูกนะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ส่วนตัวนี้จะเป็นลูกชิ้นกับหมูสด
หอมมากเลย ขอบคุณค่ะ นี่เส้นเล็กหมูสด
C'est bien, ça sent aussi cher
ของล่ะ
Et c'est parce que l'avion, quoi.
หนักมาก ถ้วยเท่าไหร่ก็ไม่ทราบนะคะ ได้เยอะอยู่ ชิมก่อนนะลูกนะ ใช่ปะ อืม หมูนุ่ม เขาทำอร่อยพี่น้องคะก๋วยเตี๋ยวก็อร่อยนะ ลองเมนูอื่นไหม ก็จะไม่มีผักให้ค่ะ ไม่มีถั่วงอกนะคะ มีมีแต่ผักบุ้ง มีแต่ผักบุ้งนะคะ เป็นก๋วยเตี๋ยวเรือที่ แปลกเหมือนกันค่ะ ไม่ไม่มีใบโหระพามาให้ แล้วก็ไม่มี ถั่วงอกนะคะ แต่ก็อร่อยดีอยู่ค่ะ ลาติดใจส้มตำ กินกินลูกชิ้นแก้เผ็ดสิลูกไม่ เออ ก็กินด้วยไงจะได้มีเนื้อสัตว์ อืม อืม หอม ไม่หวานมากค่ะ โอ้โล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  ไส้ไม่หวานมากค่ะ อืมแซ่บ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  อร่อยค่ะ นี่คือชั้นสามค่ะ มีแต่แนวกิน โดยเฉพาะร้านเครื่องดื่มนะคะ ร้านกาแฟ ร้าน ร้านนม อะไรนะ นมปั่น นมเย็น นมร้อน อะไรเงี้ยค่ะ เฮ้ย ได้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  โอ้ย ได้ไหมได้ไหมได้ไหม เนี่ยอย่าเพิ่งปล่อยนะ อย่าเพิ่งปล่อย อย่าเพิ่งปล่อย ได้แล้ว เห็นไหมได้แล้วอีมาเดินเดินขวัญเอ้ย ลูก
Là, ça fait dix balles. J'ai payé que deux et j'ai réussi.
เออยี่สิบบาท ดีใจมากเลยมาเด้อขวัญเอ้ยทำมาพเนตในห้องยามตัวนี้บ้างดูพี่น้องคะโอ้ยบักลาให้โชคเดี๋ยวโชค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 
Mais elle a rien, il a je
เออติดใจใหญ่ละ สาธุโอ้ย ชุดช้างแบบนี้ค่ะ
C'est pas moi qui paye.
ท่าทางใส่สบาย กางเกงช้าง น่าเดินจัง นี่ สวยงาม นี่สำหรับตรงที่นั่งเล่นนะคะ เขามองอะไร วาดรูป ป้าป้านั่งก็จะวาดรูปให้ <laughs> ซาซัว ตาเอาม้าคนละตัวไหม หมาคนละตัวป๊าป๊าเอาเครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์แล้ว เดินดูของนู่นนี่นั่นอาหารก็เริ่มย่อยค่ะ เลยพากันขึ้นไปชั้นบนเพื่อหาอะไรทานอีกรอบค่ะ พี่น้องคะมาเมืองไทยนี่เห็นอะไรก็อยากทานไปหมดค่ะ เชื่อไหมคะบางทีก็รู้สึกโมโหตัวเองอยู่นะคะว่า เมื่อไหร่จะหิวอีกรอบ เมื่อไหร่จะนึกอยากอีกรอบเงี้ยค่ะ เพราะว่ามาเที่ยวเมืองไทยนะคะ เรามีเวลาจำกัดวันหนึ่งวันหนึ่งก็อยากจะทานอาหารหลายๆเมนูที่ชื่นชอบนะคะ บางครั้งท้องอิ่มแต่ปากอยากค่ะ ร่างกายทำงานไม่ประสานกันเท่าไหร่นะคะ ผ่านไปไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะพวกเราก็มานั่งทานอาหารอยู่ชั้นสามค่ะสวัสดีครับค่ะ
มามาเที่ยว
มาเที่ยวครับนั่งรถไฟฟ้าสายสีชมพูมาตั้งไกล อาหารการกินหลายค่ะจะจะว่าจะว่าวินมันหลายหลายหลายจะสิกินอย่างก่อน อันนี้ เอาข้าวผัดปูจ้าข้าวผัดปู ใจมันมีสแกนไม่ใจให้จังใดล่ะจะได้กินล่ะ ตรงไหนล่ะจ้าอยู่มุมไหน
บันไดอะครับ
อ๋อจ้าจ้าเดี๋ยวไปแลกบัตร พี่น้องคะเราไม่มีสแกนจ่ายนะคะ เราจะไปแลกบัตรค่ะ ตรงไหนเอ่ยแลกบัตร นี่แต่อาหารอ่อยต่อย โอ้ยก๋วยจั๊บก็น่าทาน ก๋วยจั๊บเล็กเลือดหมู เงี้ยงี้เยาวราช เอาข้าวเรา
ผมชอบนักนักครับ
โอเค อืมดูเม็ด เมืองไทยสุดยอด ทุกสิ่งอย่างอาหารการกิน ขนาดที่ลายังไม่อยากกลับฝรั่งเศสเลยค่ะ นางชอบเดินห้าง เข้าใจอยู่นะคะ เพราะว่าที่ฝรั่งเศสน่ะ เราอยู่ เอ่อในหมู่บ้านที่แบบว่ามีแต่หุบเขานะคะ มีแต่ธรรมชาติ บางท่านอาจจะบอกว่า อยู่ธรรมชาติเลยดี เงียบสงบดี จริงๆอ่ะ ถ้าเราไปอยู่จริงๆนานๆนะคะ มันก็เกิดความแบบ ความอะไรนะ เต็มที่นะคะ เขาเรียกว่าอะไร จุด จุด เต็มจุดเต็มที่ของเรานะคะ ก็รู้สึกอยากจะมาอยู่แบบนี้บ้างอย่างเงี้ยค่ะ พี่น้องขาสลับกันไปนะคะ ถ้าเงียบแบบเงียบมาก อยู่ใครอยู่มันอากาศก็หนาวนะคะ รู้สึก คนเป็นซึมเศร้านี่ก็เยอะมากแล้วนะคะ คนเป็นซึมเศร้าอ่ะแม้แต่ชาวฝรั่งเศสเองก็เป็นซึมเศร้าค่ะ ด้วยอากาศด้วย วัฒนธรรมด้วย อะไรต่างๆนะคะ ฝรั่งถึงชอบมาอยู่เมืองไทยล่ะค่ะพี่น้องคะ แล้วเราเป็นคนไทยเองนะคะ จะไม่นึกถึงเมืองไทยได้อย่างไรนะคะ เราเคยอยู่แบบนี้เคยทานแบบนี้ เคยอยู่ในสภาพแวดล้อมแบบนี้นะคะเราก็ต้องคิดถึงเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ จะให้ยายไหมไปอยู่ต่างประเทศตลอดนะยายไหมไม่ไปอยู่หรอกค่ะยายไหมคิดถึงเมืองไทย เงียบสงบก็ดีอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าเกิดเราอยู่นานไปมันก็เหงานะคะ เหงาเศร้า ดีอย่างที่ยายไหมได้ขายของค่ะถ้าถ้าอย่างนั้นนะ ยายไหมก็คงจะเกิดแบบ โรคซึมเศร้าอยู่ค่ะ ต้องหาอะไรทำนะคะ อืม มาแสบผักแสบเนี่ยแถมทุเรียนหน่วยนี่ไหม อร่อยจนไม่รู้จะพูดว่ายังไงค่ะภูละห้าร้อยยายไหมก็จะยอมซื้อแซ่บขนาดเนี่ย เดินไปขาติดกันแล้วค่ะยายไหมอ้วนขึ้นตั้งหลายกิโลนะคะ ขานี่ ขาหะกัน เห็นไหมลูก
Tu pourras lui dire que j'ai beaucoup aimé son repas en thaïlandais. Voilà, j'ai trouvé ça très très bon.
อาหารใครอาหารมันนะคะพี่น้องคะอาหารยายไหมก็จะทานวันนี้จะทาน หมูยอค่ะหมูยอกับแหนมนะคะ แหนมขอนแก่น ทานกับข้าวเหนียวค่ะจะไปทานที่โรงแรมค่ะ อาหารของใครอาหารของมัน <laughs> ชอบใครชอบมันนะคะ ไก่ด้วยนะลูกนะ
Même le jambon, il est bon. Bien cuit et tout. C'est bien cuit. Il n'est pas cru. Il est cuit.